อย่างเดียวครับเนี่ย
เบิ่งพุ่นนะ
ใส่แต่มือบ่จกอย่างเดียวครับรถไถบ่มีสิทธิ์จะเอาเลยครับ
เราใส่แต่มักจกเด้อนี่เบิ่ง เห็นมักจกอยู่นี่ก็ได้ถามเพิ่น
คันนี้ก็ยังสวยงามอยู่ครับ
นึกว่ารถไถ ไถผู้หกไร่เราเฮ็ดมืออย่างเดียวเลย เบิ่งสวนอันนี้มักบวบสวนสวนมักฟักสวนมักน้ำ
ไว้แล้วก็ผมเอามาฟักใส่กลางแล้วก็ให้มันขึ้นแล้วก็ให้มันขึ้นมาตัวรถไปมันขึ้นมาบวกรถที่นี่
นี่
บอกพี่ก็ปลูกบ่ตา
ที่มีพุ่น
ป้าดพี่น้องเป็นตาสะอ่อนเพิ่น ใส่มักจกอย่างเดียวเด้เนี่ย
แม่แตน
จกขุดแล้วก็ปลูก
แม่แตน
พวก อีหยัง
มือมือแรกเมื่อบ้านบ่ซื้ออยู่นี่ไปโลดบ่ต้องแวะดอกตลาด
เอากระซื้อน้ำเพิ่นนี่ล่ะเก็บเพิ่นบอกว่าช้อปปิ้งซื้อเอาโลดเพิ่นวะ
เออที่มาช้อปปิ้งซื้อเอาเลย
เบิ่งไป
อยากได้อยากน้ำบักต้นบักต้นหอมจักหน่อยไปหนึ่งโอ้ยแซ่บด้วยนี่
อันนี้หมักบวบค่ะ อันนี้บวบเหลี่ยม
เนี่ยบักต้นหอมเนี่ย
ปลูกแบบธรรมชาติค่ะนะ หมักจกล้วนๆเลย อืม
เก้าบาท ก็เพื่อนเอาไปขายหน่วยละ
อืมนี่ค่ะ
ซื้อน้ำเพื่อนที่หน่วยละเก้าบาท
ขยันแห้งตาผู้ได้น้อยหนึ่งเด้อค่ะเนี่ยมาเบิ่งสวนเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเอาเม็ดมาหยอดแล้วก็เอามาจกขุดปลูกรถค่ะนี่
มักขอยมักโนบุ้มปุ่มปุ่มอย่างเงี้ย
บ่แม่นมีแต่ในนี่แหละค่ะ ขนาดปลาอยู่คาเนาะแล้วปลูกมะข้าวโพดไว้ปลูกมะแตงไว้ได้เก็บขาย เช้าลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นก็มาเก็บขาย
หอมต้น
โอ้ยค่ะสะอ่อน ขยันคักค่ะผู้
มารับจ้างที่บ่ยังเงินแล้วเนาะ